การก็บูชาพิธีสงฆ์นั่นคือครบรอบสิบปี อันนี้ตามธรรมเนียมครับทุกหน่วยงานนะครับ ช่วงเดียวนะครับสิบปีนะครับ ครบรอบสิบปี แล้วก็ทรง
วันนี้นะถ้าไม่เจอท่านนะไม่ได้ไหว้นะ
โอ้ ยินดีด้วยยินดีเลยครับครับ
ทำไมวันนี้หนู
ทายาติสรเนนะสหปัญจสีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปีพุทธังสรณัง
ปัญจสังฆัญจะอาทะเลนะนะมามิหัง
ได้ชัยชนะก่อนท่านจะไปเป็นรองผู้บัญชาการ อีกทีหนึ่ง สุวรรณภูมินี่คือสิ่งที่ท่านต่อสู้มานาน สุดท้ายท่าน ถูกเขาแย่งไป แต่สุดท้าย ด้วยฝีไม้ลายเจ้านาย ทุกคนท่านเนี่ยบุคลิกเจ้านายรักทุกคนใครเห็นรักทุกคนทั้งผลงานก็ออกมาดีผมก็ขออวยพรให้ท่าน ได้ พุทธที่ให้ผมมานี่ผมก็จะ บูชาไว้นะฮะปปชไม่มาสอบสวนผมแล้วพอแปดเจ้านงเจ้านายไม่มีทำไปเลยครับในงานที่เราจะรับผิด